ถ้าคุณเคยเดินเข้าไปในวัดเก่า เคยยืนอยู่หน้าประตูโบสถ์และรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังมองคุณอยู่ ความรู้สึกนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สัตว์ในตำนานไทยไม่เคยถูกสร้างมาเพื่อให้คุณรู้สึกปลอดภัย พวกมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความสวยงาม ไม่ได้มีไว้เพื่อถ่ายรูป และไม่ได้มีไว้เพื่อความบันเทิง แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นภาษา ภาษาที่คนโบราณใช้สื่อสารกับความกลัว กับอำนาจ กับบาป และกับความตาย สัตว์เหล่านี้คือเส้นแบ่งระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่มนุษย์ควบคุมไม่ได้ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ 10 สัตว์ในตำนานไทยที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความสวยงาม แต่ถูกสร้างมาเพื่อให้มนุษย์ไม่ลืมที่ของตัวเอง 10. คชสีห์ผู้พิพากษาแห่งอำนาจ ตำนานเล่าว่าเมื่อโลกยังอยู่ในยุคที่กษัตริย์คือกฎหมาย และคำตัดสินของผู้ครองแผ่นดิน ไม่มีใครกล้าคัดค้าน อยุติธรรมเริ่มก่อตัว ช้าๆ เงียบๆ แต่หนักหน่วง เทพผู้รักษาสมดุลจึงตระหนักว่า หากปล่อยให้อำนาจไร้ผู้ตัดสิน โลกจะล่มสลายด้วยน้ำมือของผู้ปกครองเอง เทพจึงนำพลังแห่งราชา ช้าง มารวมกับพลังแห่งการพิพากษา สิงห์และให้กำเนิดสัตว์หนึ่งเดียว เพื่อทำหน้าที่ที่มนุษย์ไม่อาจทำได้ มันคือคชสีห์ คชสีห์มีร่างของสิงโต ยืนอย่างมั่นคง กล้ามเนื้อแน่น พร้อมตัดสินโดยไม่ลังเล แต่ศีรษะคือช้าง มีงวง มีงา มีน้ำหนักของผู้ปกครอง นี่ไม่ใช่สัตว์นักล่า แต่มันคือผู้พิพากษา ดวงตาของมันไม่แสดงอารมณ์ ไม่โกรธ ไม่เมตตา มีเพียงความจริง ตำนานกล่าวว่า คชสีห์ไม่ได้รับคำสั่งจากกษัตริย์ ไม่ขึ้นต่อเทพองค์ใด และไม่ฟังคำอ้อนวอนของผู้ใดทั้งสิ้น หน้าที่เดียวของมันคือ ตัดสินผู้มีอำนาจ ถ้ากษัตริย์ปกครองด้วยธรรม คชสีห์จะยืนนิ่ง ไม่ขยับ ไม่ส่งเสียง แต่ถ้าอำนาจถูกใช้เพื่อกดขี่ เพื่อเอาประโยชน์ เพื่อสนองตนเอง คชสีห์จะตื่นขึ้น ว่ากันว่าเมื่อคชสีห์ตัดสิน มันจะไม่คำรามเหมือนสิงโต ไม่ร้องเหมือนช้าง แต่จะเกิดความเงียบ เงียบจนคนทั้งวังได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง และในความเงียบนั้น ผู้มีอำนาจจะรู้ทันทีว่าตนเองผิด ไม่มีการต่อรอง ไม่มีการแก้ตัว ไม่มีการหนี ในอดีต คชสีห์ถูกสร้างเป็นรูปสลัก ตั้งไว้หน้าวัง หน้าวัด หน้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เพื่อข่มขวัญประชาชน แต่เพื่อเตือนผู้ปกครอง ทุกครั้งที่กษัตริย์เดินผ่าน ต้องมองเห็นมัน และต้องถามตัวเองว่า วันนี้เราใช้อำนาจอย่างถูกต้องหรือไม่ ตำนานไม่ได้บอกว่าคชสีห์ฆ่าผู้ใดมากมาย เพราะการมีอยู่ของมันก็เพียงพอแล้ว ผู้ปกครองที่หวาดกลัวความผิดจะหยุดก่อนจะก้าวแข้ม คชสีห์จึงเป็นสัตว์ที่ยิ่งอยู่นิ่งเท่าไหร่ โลกยิ่งสงบเท่านั้น แต่กาลเวลาผ่านไป มนุษย์เริ่มเชื่อว่าตนเองไม่ต้องการผู้ตัดสินอีกแล้ว อำนาจถูกผูกขาด คำเตือนถูกมองข้าม และคชสีห์ค่อยๆ กลายเป็นเพียงตำนาน เหลือไว้แต่รูปสลัก ไร้ชีวิต ไร้เสียง แต่ตำนานกล่าวไว้ว่า ตราบใดที่ยังมีอำนาจที่ไม่เป็นธรรม คชสีห์จะไม่ตาย มันเพียงแค่หลับอยู่ คชสีห์ไม่ใช่สัตว์แห่งความรุนแรง แต่คือสัญลักษณ์ของสิ่งที่มนุษย์กลัวที่สุด การถูกตัดสินโดยความจริง มันเตือนเราว่าอำนาจไม่ใช่สิทธิ แต่คือภาระ และผู้ใดที่ถืออำนาจต้องพร้อมรับการพิพากษา วันนี้คุณอาจเห็นคชสีห์เป็นเพียงรูปปั้นเก่าที่ไม่มีใครสนใจ แต่ในโลกของตำนานมันยังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับ ไม่พูด ไม่เตือน รอเพียงวันเดียว วันที่อำนาจถูกใช้ผิดอีกครั้ง และวันนั้นผู้พิพากษาแห่งอำนาจจะตื่นขึ้น
9. มอม ผู้กินซากแห่งความตาย ตำนานเล่าว่าในยุคที่มนุษย์ยังเชื่อว่าผี เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดินอยู่บนโลกเดียวกัน เส้นแบ่งระหว่างโลกยังบางมาก มีทั้งมนุษย์ที่อยากล่วงรู้สิ่งต้องห้าม และวิญญาณที่อยากข้ามมายังโลกมนุษย์ เทพผู้รักษาขอบเขตจึงสร้างสัตว์ชนิดหนึ่งขึ้นมา ไม่ยิ่งใหญ่เท่าเทพ ไม่ทรงอำนาจเท่ามังกร แต่ซื่อสัตย์ อดทน และไม่ละทิ้งหน้าที่ สัตว์นั้นคือมอม มอมมีรูปร่างคล้ายสุนัข แต่แข็งแรงกว่า ดวงตาโต จ้องเขม็ง ฟันแหลมพร้อมกัดผู้บุกรุก หูตั้ง ร่างกายแน่น ยืนอยู่ในท่าที่ไม่เคยผ่อนคลาย เพราะหน้าที่ของมันคือการระวัง มอมไม่ต้องนอน ไม่ต้องพัก ไม่ต้องหลับ ตราบใดที่ยังมีประตู มอมต้องยืนอยู่ตรงนั้น มอมไม่ได้ตัดสินว่าใครดีหรือชั่ว มันไม่สนว่าคุณเป็นใคร มาจากไหน มีอำนาจแค่ไหน มันสนแค่อย่างเดียว คุณควรผ่านหรือไม่ ถ้าคุณเข้ามาด้วยความเคารพ ด้วยใจที่บริสุทธิ์ มอมจะยืนนิ่ง ไม่ส่งเสียง เหมือนไม่มีตัวตน แต่ถ้าคุณเข้ามาด้วยความโลภ ความอาฆาต หรือความคิดไม่บริสุทธิ์ มอมจะรู้ทันที ตำนานกล่าวว่าเสียงคำรามของมอมไม่ดังเหมือนสัตว์ป่า แต่เป็นเสียงต่ำ ลึก เหมือนมาจากใต้ดิน ผู้ที่ได้ยินจะรู้สึกหนาว แม้อากาศจะร้อน และนั่นคือสัญญาณเดียวก่อนที่ผู้บุกรุกจะต้องถอยกลับ หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องตั้งมอมไว้หน้าวัด หน้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คำตอบคือ วัดไม่ใช่แค่ที่ทำบุญ แต่มันคือเขตแดน เขตแดนระหว่างความศักดิ์สิทธิ์กับโลกสามัญ มอมไม่ได้เฝ้าวัด แต่มันเฝ้าเส้นแบ่ง ต่างจากสัตว์ผู้พิทักษ์ตัวอื่น มอมไม่ออกจากตำแหน่ง ไม่วิ่งตาม ไม่แก้แค้น ถ้าคุณถอยมันจะหยุด เพราะหน้าที่ของมันไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการป้องกัน เมื่อกาลเวลาผ่านไป มนุษย์เริ่มไม่เชื่อในเส้นแบ่ง ไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น มอมจึงค่อยๆ กลายเป็นเพียงรูปปั้น กลายเป็นของประดับ กลายเป็นของเก่า แต่ตำนานกล่าวไว้ว่าหม่อมไม่เคยจากไป มันเพียงแค่เงียบลง หม่อมคือสัญลักษณ์ของสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก คือขอบเขต ไม่ใช่ทุกที่ที่ควรเข้า ไม่ใช่ทุกเรื่องที่ควรรู้ และไม่ใช่ทุกอำนาจที่ควรแตะต้อง ถ้าคุณเคารพขอบเขตหม่อมจะไม่ทำร้ายคุณ แต่ถ้าคุณล้ำเส้นโดยไม่สนใจคำเตือน คุณจะรู้ว่าทำไมมันถูกสร้างขึ้นมา ครั้งหน้าที่คุณเดินผ่านรูปปั้นหม่อม ลองหยุดมองมันสักนิด มันอาจไม่ขยับ ไม่ส่งเสียง ไม่แสดงท่าที แต่มันกำลังมองคุณอยู่ และถามคำถามเดียวในใจว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังก้าวข้ามเส้นใดอยู่ นี่คือตำนานของหม่อม ผู้เฝ้าพรมแดนที่ยังยืนอยู่แม้โลกจะเปลี่ยนไป
8. สิงห์เฝ้าประตู ด่านแรกของความกลัว ตำนานเล่าว่า เมื่อมนุษย์เริ่มสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัด ปราสาท ราชวัง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่มันคือเขตต้องห้าม เทพผู้รักษาพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ จึงสร้างสิงห์ขึ้นมาจากพลังแห่งความกล้าและความซื่อสัตย์เพื่อยืนอยู่ตรงประตูแทนดวงตาของเทพ สิงห์ไม่ตัดสินว่าใครดีหรือชั่ว มันไม่พิพากษาและไม่ลงโทษ หน้าที่ของมันมีเพียงอย่างเดียว ปกป้องไม่ให้สิ่งไม่บริสุทธิ์ก้าวข้ามเส้น ถ้าผู้ที่เดินเข้ามามีใจเคารพ มีเจตนาดี สิงห์จะนิ่ง เหมือนรูปปั้นไร้ชีวิต แต่ถ้าใจเต็มไปด้วยความลบ ความโลภ หรือความคิดไม่เหมาะสม สิงห์จะรู้ ตำนานกล่าวว่า สิงห์เฝ้าประตูไม่เคยหลับ แม้เป็นรูปปั้น แต่ดวงตาของมันยังมองเห็น มันเห็นความคิดก่อนเห็นการกระทำ และนั่นทำให้ผู้ที่คิดไม่ดี รู้สึกอึดอัดตั้งแต่ยังไม่ก้าวผ่าน เพราะสิงห์คือสัญลักษณ์ของความกล้า อำนาจ และการปกป้อง ไม่ใช่ความโหด แต่คือความมั่นคง สิงห์ไม่วิ่งหนี ไม่ลังเล และไม่ทรยศหน้าที่ เหมาะที่สุดสำหรับการยืนอยู่ที่จุดซึ่งไม่มีใครอยากยืน สิงห์เฝ้าประตูไม่วิ่งตามบุกรุก ไม่แก้แค้น ไม่ลงทัณฑ์ มันเพียงขวาง ถ้าคุณถอย มันจะหยุด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะหน้าที่ของมันคือการปกป้อง ไม่ใช่การทำร้าย เมื่อสิงห์กลายเป็นของประดับ เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มมองสิงห์เป็นแค่รูปปั้น เป็นศิลปะ เป็นของตกแต่ง แต่ในตำนานกล่าวว่า ตราบใดที่ยังมีเส้นแบ่งระหว่างศักดิ์สิทธิ์กับสามัญ สิงห์จะยังยืนอยู่ตรงประตูนั้นเสมอ ครั้งหน้าที่คุณเดินผ่านสิงห์เฝ้าประตู ลองหยุดมองมันสักวินาที มันอาจไม่ขยับ ไม่ส่งเสียง ไม่แสดงท่าที แต่มันกำลังทำหน้าที่เงียบๆ อย่างซื่อสัตย์ เพราะหน้าที่บางอย่างไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการชัยชนะ แค่ไม่ให้สิ่งผิดก้าวข้ามเส้น ก็เพียงพอแล้ว นี่คือตำนานสิงห์เฝ้าประตู ผู้พิทักษ์ที่ยืนอยู่ตรงนั้น แม้ไม่มีใครมองเห็นคุณค่าของมันอีกต่อไป 7. หนุมาน นักรบที่ไม่เคยเป็นคนดี หนุมานไม่ใช่วานรธรรมดา ตำนานเล่าว่าเขาถือกำเนิดจากเทพพระพาย เทพแห่งลม ตั้งแต่ลืมตาดูโลก หนุมานก็มีพลังเหนือวานรทั้งปวง ร่างกายแข็งแกร่ง กระโดดได้ไกล เคลื่อนไหวรวดเร็วเหมือนสายลม และที่สำคัญที่สุด เขาเป็นอมตะ ตอนยังเด็ก หนุมานซุกซนจนเทพต้องปวดหัว มีอยู่วันหนึ่ง เขามองเห็นดวงอาทิตย์ แล้วคิดว่าเป็นผลไม้ยักษ์ หนุมานกระโดดขึ้นไปหมายจะกิน จนเทพทั้งหลายต้องรีบหยุด เพราะถ้าดวงอาทิตย์หายไป โลกจะมืดมนทันที สุดท้ายเทพจึงมอบพรให้หนุมาน ทั้งพลัง ทั้งสติ และกำชับว่า พลังนี้ต้องใช้เพื่อความถูกต้อง เมื่อเกิดศึกลงกา หนุมานได้พบกับพระราม และนับจากวันนั้น เขาก็ถวายชีวิตและพลังทั้งหมด เพื่อรับใช้พระรามอย่างไม่ลังเล หนุมานไม่ใช่แค่ทหาร แต่เป็นทั้งสายสืบ นักรบ และผู้แก้ปัญหา เขากระโดดข้ามทะเลไปถึงกรุงลงกาเพียงลำพัง เผาเมืองศัตรู ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่เพื่อส่งสัญญาณว่าฝ่ายธรรมะมาถึงแล้ว เขายกภูเขาทั้งลูกเพื่อนำสมุนไปรักษาพระลักษณ์ เพราะสำหรับหนุมานคำว่าทำไม่ได้ไม่มีอยู่จริง แม้หนุมานจะเก่ง จะกล้า จะมีฤทธิ์มากแค่ไหน แต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นตำนานไม่ใช่พลัง คือความซื่อสัตย์ เขาไม่ทรยศ ไม่ลังเล และไม่คิดเอาความดีความชอบเป็นของตน ทุกชัยชนะเขายกให้พระราม หนุมานไม่ได้เป็นแค่ตัวละครในรามเกียรติ์แต่เป็นสัญลักษณ์ของคนที่เก่ง แต่ไม่โอ้อวด กล้า แต่ไม่เหี้ยม และมีพลัง แต่เลือกใช้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง หนุมานคือคำตอบของคำถามที่ว่า ถ้าคุณมีพลังมาก คุณจะใช้มันเพื่ออะไร เพื่อชื่อเสียง เพื่ออำนาจ หรือเพื่อความถูกต้อง วานรเผือกตัวนี้เลือกคำตอบไปแล้ว และนั่นคือเหตุผลที่หนุมานยังคงเป็นตำนานจนถึงวันนี้ 6. ครุฑนักล่าแห่งสวรรค์ ตำนานเล่าว่า ครุฑถือกำเนิดจากเทพกัสยปะ และนางวินตา ตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตา พลังของครุฑก็แผ่ซ่าน รัศมีเจิดจ้าจนเหล่าเทพต้องหลบสายตา ครุฑไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แต่คือพลังแห่งฟ้าและอิสระ ครุฑมีศัตรูตลอดกาลคือนาค ไม่ใช่เพราะความชิงชังส่วนตัว แต่เพราะหน้าที่ ฟ้ากับน้ำ อิสระกับการผูกมัด ไม่อาจอยู่ร่วมกันได้ การต่อสู้ของครุฑกับนาคจึงไม่ใช่การแย่งชัยชนะ แต่คือการรักษาสมดุลของโลก ครุฑได้รับเกียรติสูงสุดให้เป็นพาหนะของพระนารายณ์ไม่ใช่เพราะมันเชื่อง แต่เพราะมันคู่ควร ครุฑยอมก้มหัวเพียงต่อธรรมะ ไม่ใช่อำนาจ ในโลกมนุษย์ ครุฑไม่ได้เป็นแค่ตำนาน มันถูกใช้เป็นตราของกษัตริย์ ของรัฐ ของอำนาจสูงสุด เพราะครุฑไม่ใช่สัญลักษณ์ของความโหด แต่คืออำนาจที่ต้องรับผิดชอบ ครุฑเกลียดการถูกผูกมัด มันไม่ยอมอยู่ใต้คำสั่งที่ไม่ชอบธรรม ปีกของครุฑจึงหมายถึงเสรีภาพ ศักดิ์ศรี และการยืนอยู่เหนือความกลัว ครุฑไม่ใช่สัตว์ที่เกิดมาเพื่อให้คนกราบไหว้ แต่เกิดมาเพื่อเตือนว่าอำนาจที่แท้จริงต้องมาพร้อมความรับผิดชอบ และอิสรภาพต้องมาพร้อมหน้าที่ ตราบใดที่ฟ้ายังอยู่ และคนยังพูดถึงอำนาจ ครุฑจะยังโบยบินอยู่เหนือโลก 5. พญานาค ผู้เฝ้าโลกบาดาล ตำนานเล่าว่าพญานาคถือกำเนิดก่อนมนุษย์ อาศัยอยู่ในเมืองบาดาลใต้ลำน้ำและผืนดิน ร่างยาวดุจงู เกล็ดเป็นประกาย ดวงตาลึกเหมือนสายน้ำ พญานาคไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่คือผู้รักษาสมดุล ในความเชื่อโบราณ พญานาคคือผู้บันดาลฝนทำให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ แม่น้ำไม่แห้งเหือด ถ้าน้ำดี พืชผลดี ผู้คนอยู่รอด เพราะเหตุนี้มนุษย์จึงเคารพพญานาค ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความกตัญญู พญานาคเชื่อมสามโลกเข้าด้วยกัน ฟ้า มนุษย์ และบาดาล ในตำนานพุทธศาสนา พญานาคเคยแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อขอบวช แม้ไม่อาจบวชได้ แต่ศรัทธาของพญานาคกลับกลายเป็นตำนานที่ผู้คนเล่าขานไม่รู้จบ พญานาคไม่รังแกผู้มีศีล ไม่ทำร้ายผู้เคารพธรรม แต่ถ้ามนุษย์ลบหลู่ทำลายแหล่งน้ำหรือเบียดเบียนธรรมชาติ ตำนานกล่าวว่าสายน้ำจะตอบโต้ บั้งไฟพญานาค ตำนานแม่น้ำโขง ลวดลายนาคตามวัด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือร่องรอยของศรัทธาที่ยังไม่จางหาย พญานาคไม่ต้องการการบูชาอย่างฟุ่มเฟือย ไม่ต้องการคำสรรเสริญ สิ่งเดียวที่พญานาคต้องการคือความเคารพต่อสายน้ำและต่อธรรมชาติ ตราบใดที่แม่น้ำยังไหล และศรัทธายังอยู่ พญานาคจะยังเฝ้ามองมนุษย์อยู่เสมอ 4. กินนอน กินนรี ความงามที่ล่อลวง กินนอนกินนรีเป็นสัตว์กึ่งมนุษย์กึ่งนก อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ร่างท่อนบนเป็นมนุษย์ งดงาม อ่อนโยน ท่อนล่างเป็นนก มีปีก มีอิสรภาพ พวกเขาไม่ใช่นักรบ ไม่ใช่ผู้พิพากษา แต่คือผู้ถ่ายทอดความงามของสวรรค์ลงสู่โลก ตำนานเล่าว่ากินนรกินนรี มักขับร้องและบรรเลงดนตรี ไม่ใช่เพื่อให้ใครหลงไหล แต่เพื่อรักษาสมดุลของโลก เสียงเพลงของพวกเขาทำให้ป่าไม่ร้าง ทำให้สัตว์ไม่ดุร้าย และทำให้ใจผู้ฟังสงบ ดนตรีคือพลังของพวกเขา ในตำนานหลายเรื่อง กินนรีเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ไม่ครอบครอง ไม่บังคับ ไม่ผูกมัด ถ้ามนุษย์รักด้วยความแก่ตัว กินนรีจะจากไป เพราะความงามไม่อาจอยู่ร่วมกับความโลภ แม้กินนรกินนรีจะใกล้ชิดมนุษย์ แต่ก็ไม่อาจอยู่ร่วมโลกเดียวกันได้ตลอด เพราะมนุษย์มักหลงไหลในความงามจนลืมเคารพ ตำนานจึงเตือนว่าไม่ใช่ทุกสิ่งงดงามที่เรามีสิทธิ์ครอบครอง วันนี้กินนรกินนรียังปรากฏในงานศิลปะไทย รำไทย ดนตรี และนิทานพื้นบ้าน ไม่ใช่เพราะความเชื่อ แต่เพราะมนุษย์ยังต้องการเรื่องราวที่อ่อนโยน ท่ามกลางโลกที่แข็งกระด้าง กินนรกินนรีไม่ใช่ตำนานของพลัง แต่คือตำนานของหัวใจ มันเตือนเราว่าความงามไม่ได้มีไว้เพื่อครอบครอง แต่มีไว้เพื่อเคารพ ตราบใดที่แม่น้ำยังไหล และศรัทธายังอยู่ เสียงเพลงจากป่าหิมพานต์จะยังไม่เงียบหายไปจากโลกนี้ 3. อสูรกาย ด้านมืดของมนุษย์ ตำนานเล่าว่าเมื่อมนุษย์หลงไหลในอำนาจจนยอมแปลงทุกอย่างศีลธรรมจะค่อยๆหายไป ร่างกายอาจยังเหมือนเดิม แต่จิตใจเริ่มเปลี่ยน และเมื่อความมืดกลืนกินหัวใจ มนุษย์ผู้นั้นจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เขาจะกลายเป็นอสูรกาย อสูรกายแต่ละตนมีรูปร่างแตกต่างกัน บางตนตัวใหญ่ เขี้ยวยาว ดวงตาแดงก่ำ บางตนผอมแห้ง บิดเบี้ยว เหมือนจิตใจที่ไม่สมดุล เพราะรูปลักษณ์ของอสูรคือภาพสะท้อนของความชั่วในใจผู้ถือกำเนิด สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของอสูรกายไม่ใช่พลัง แต่คือความไม่รู้จักพอ ยิ่งได้มาก ยิ่งหิวโหย ยิ่งครอบครอง ยิ่งว่างเปล่า อสูรจึงไม่เคยอิ่ม ไม่เคยสงบ และไม่เคยมีความสุข ในตำนานอสูรไม่ได้แพ้เพราะอาวุธหรือเวทมนต์ แต่แพ้เพราะแสงสว่างในใจมนุษย์ เมื่อความดียืนหยัดโดยไม่หวั่นไหว ความมืดจะถอยเอง ตำนานอสูรกายไม่ได้ถูกเล่าเพื่อให้เรากลัวสัตว์ประหลาด แต่เพื่อให้เรากลัวสิ่งที่อยู่ในใจเราเอง เพราะอสูรไม่ได้อยู่ในป่า ไม่ได้อยู่ในถ้ำ แต่มันเกิดขึ้นทุกครั้งที่มนุษย์เลือกความโลภมากกว่าความถูกต้อง 2. นาคสะกดวิญญาณ ความศักดิ์สิทธิ์ที่ฆ่าได้ ตำนานเล่าว่า นาคสะกดวิญญาณไม่ใช่นาคผู้ทรงบุญ แต่เป็นนาคที่ได้รับหน้าที่พิเศษจากกฎแห่งกรรม หน้าที่นั้นคือ ผูกวิญญาณที่ยังไม่ควรไปเกิด วิญญาณบางดวงตายพร้อมคำสาบาน ความอาฆาต หรือความแค้นที่ยังไม่จบ ถ้าปล่อยให้ไปเกิด กรรมจะไม่สิ้น วงจรความพินาศจะไม่จบ นาคสะกดวิญญาณจึงทำหน้าที่ดึงวิญญาณเหล่านั้นลงสู่บาดาล ไม่ใช่เพื่อทรมาน แต่เพื่อหยุด ตำนานกล่าวว่า นาคจะใช้พลังของสายน้ำพันรัดวิญญาณ เหมือนเกล็ดที่ห่อหุ้มจิต วิญญาณจะไม่เจ็บ แต่จะนิ่ง เวลาจะหยุด ความโกรธจะค่อยๆดับ จนกว่ากรรมจะคลาย นาคจึงปล่อย เชื่อกันว่า แอ่งน้ำลึก บึงเก่า หรือแม่น้ำที่ไม่มีใครกล้าลง ไม่ใช่เพราะมีอสูร แต่เพราะที่นั่นอาจเป็นที่พักของวิญญาณที่ถูกสะกด ผู้ใดลบหลู่อาจไม่เจออันตรายทันที แต่จะฝันเห็นงู เห็นน้ำ เห็นเสียงกระซิบ นาคสะกดวิญญาณไม่ได้ต้องการการบูชา และไม่รับคำขอ มันต้องการเพียงอย่างเดียวคือให้มนุษย์จบเรื่องของตนเองให้เรียบร้อยก่อนตาย อย่าตายพร้อมคำแค้น อย่าตายพร้อมคำสาบาน อย่าทิ้งภาระไว้ให้โลกอื่น พญานาคคือผู้ให้ชีวิต แต่นาคสะกดวิญญาณคือผู้หยุดความพินาศ ตราบใดที่มนุษย์ยังตายพร้อมความอาฆาต ใต้สายน้ำจะยังมีบางสิ่งเฝ้ามองอยู่เงียบๆ และสิ่งนั้นไม่เคยหลับ 1. สัตว์หิมพานต์ คุกของสวรรค์ ป่าหิมพานต์ไม่ใช่ป่าธรรมดา แต่คือเขตแดนของจินตนาการและศรัทธา ที่นี่สัตว์ไม่ได้เกิดมาเพื่อกินกัน แต่เกิดมาเพื่อหน้าที่ ในป่าหิมพานต์มีสัตว์รูปร่างแปลกตา ครึ่งสัตว์ ครึ่งเทพ ครึ่งงู ครึ่งสิง ครึ่งนก ครึ่งมนุษย์ พวกมันไม่สมบูรณ์แบบ แต่ทรงพลัง เพราะแต่ละตัวคือการรวมของคุณสมบัติที่มนุษย์อยากมี สัตว์หิมพานต์ทำหน้าที่เฝ้าสมดุลของโลก บางตนเฝ้าประตูสวรรค์ บางตนเฝ้าสายน้ำ บางตนเฝ้าความศักดิ์สิทธิ์ พวกมันไม่พูด ไม่เลือกข้าง และไม่ละทิ้งหน้าที่ วันนี้ป่าหิมพานต์อาจไม่อยู่บนแผนที่ แต่ยังอยู่ในวัด ในงานศิลป์ และในเรื่องเล่าของผู้คน เพราะมนุษย์ยังต้องการโลกที่มีผู้เฝ้ามอง โลกที่ความดีและความชั่วไม่ปะปนกัน สัตว์หิมพานต์ไม่ใช่สัตว์ในป่า แต่คือภาพสะท้อนของมนุษย์ ตราบใดที่มนุษย์ยังตั้งคำถามเรื่องความดี ความชั่ว และหน้าที่ของตนเอง ป่าหิมพานต์จะไม่มีวันหายไป